หมอของขวัญ ฟูจิตนิรันดร์เซอร์ไพรส์มากครับ ขึ้นแท่นกลายเป็นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปแบบไม่ทันตั้งตัว ถูกหวานใจคุกเข่าขอแต่งงานกลางสวนสมุนไพรนุโนบิกิ ประเทศญี่ปุ่น บรรยากาศช่างเป็นใจ จนคุณหมอของขวัญถึงกับบอกว่าอยากจะ say yes สักเจ็ดครั้ง มีความสุขมากกอไก่ล้านตัว ขณะที่หลายคนก็อยากรู้แหละครับว่าใครเนาะคือหนุ่มผู้โชคดีที่กุมหัวใจหมอคนเก่ง แต่เดาจากแหวนเพชรเม็ดเป้งโปรไฟล์หนุ่มคนนี้ต้องมีว้าวแน่นอนครับ คนที่ สี่ แพทริเซียกู๊ดเหมือนฝันไม่คิดว่างานแต่งจะมาเร็วขนาดนี้ แต่เมื่อเจอคนที่ใช่แล้วก็ไม่มีเหตุผลให้ต้องลังเลอีกต่อไปครับ พร้อมเดินหน้าจับมือโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์เจ้าของบริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทย เข้าดาวก่อนถึงวันสำคัญ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่จะมาถึง ท่ามกลางความคาดหวังว่างานที่ออกมานั้นต้องอลังการดาวล้านดวง เพราะว่าแค่ปาร์ตี้สละโสดที่ทั้งคู่เพิ่งจัดไปหมาดๆนะครับ ก็หรูหราเป็นอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ จนนึกว่าเป็นงานแต่งเลยทีเดียวครับ คนที่ สาม ปายสิตางว่าจะไม่ตื่นเต้น